สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินได้แก่ราศีอะไรบ้าง ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันย์ค่ะ ช่องพี่เมย์เป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เป็นยังไงกันบ้างเด็กๆไปสงกรานต์มา ใครที่เลิกสงกรานต์แล้วก็มาดูคลิปพี่เมย์นะคะ อ่ะ มา ขอไพ่ให้พลังงานหลักความรักของชาวธาตุดินช่วงนี้เนี่ยค่ะ ไพ่พลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดิน มังกรพฤษภกันเป็นยังไงคะ มีไพ่ The Empress ขึ้นมาใบแรกเลย ว้าว ว้าว Empress แน่นอนมันเป็นไพ่ของคนที่แบบคนที่ถูกเลือกอะหนูนึกออกปะ อารมณ์ประมาณนั้น คุณกำลังจะไปเลือกใครหรือใครจะเลือกคุณ หรือยังไงชาวธาตุดิน หรือคุณเจอคนที่ใช่แล้ว อืม เดี๋ยวมาดูกันว่า Empress ในที่นี้ของธาตุดินเขาคืออะไร พี่วางไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ ให้ความคิดความรู้สึกของชาวธาตุดินต่อคนคนนั้นค่ะ ไพ่ห้าใบ ความคิดความรู้สึกของชาวธาตุดินกับคนคนนั้นค่ะ ไพ่หกเหรียญ หกถ้วยนะคะ Judgment ค่ะ Hangman สิบดาบ อืม ไพ่ใต้สำรับได้ The High Priestess นะคะ อ่ะ ขอไพ่ให้คนคนนั้นของชาวธาตุดินหน่อยค่ะ แล้วคนคนนั้นของชาวธาตุดินที่คุณรู้สึกด้วยอะค่ะ เป็นยังไงคะ ขอไพ่ห้าใบ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ Emperor ค่ะ สองดาบ Justice นะคะ แล้วก็ไพ่ไนท์ถือเหรียญ อืม ใต้สำรับได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่เริ่มอ่านให้ ไพ่แถวบนค่ะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ ชาวธาตุดิน และไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป ลายธาตุด้วย ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือสลับกันก็ได้นะคะ โอเค พี่มองว่านะ บนความรักความสัมพันธ์นี้ก่อนหน้านี้อะค่ะ มันเคยมี มันเคยมีสภาวะของคนที่แบบ ที่แบบมีอิชชูกันมาเนิ่นนานนะคะ มีไพ่สิบดาบนอนอยู่ตรงนั้นด้วยเนาะ บนความสัมพันธ์นี้พี่เมย์มองว่า ใครสักคนเนี่ย ใครสักคนเนี่ย อาจจะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เราควรที่จะให้สถานะกับคนคนนี้ได้แล้วไหม หลังจากที่เรา หลังจากที่เราออกไป ออกไปหาใครต่อใครมามากมาย ไปพบปะ ไปเจอคนนู้นคนนี้คนนั้นมามากมาย เพราะอะไรมันมีแฮงแมนอยู่ตรงนั้น แฮงแมนเป็นไพ่ของคนที่มันต้องมองมุมกลับอะ ก่อนหน้านี้ ที่เมย์มองว่าไพ่แถวล่างเนี่ย คนคนนั้นของคุณน่ะ เขาอาจจะเคยเป็นคนที่ เป็นคนที่หยิบยื่นความรักให้ เพราะว่ามันมีไพ่คิงถือถ้วยอยู่ข้างล่างเห็นปะคะ หยิบยื่นความรักให้แต่เขาเป็นคนที่อาจจะโดนปฏิเสธจากคุณ ปฏิเสธจากคุณจนกลายเป็นคุณก็รู้แหละว่าเขาเจ็บมันมีสิบดาบนอนอยู่ตรงนั้น คุณรู้ ไม่ใช่คุณไม่รู้ แฮงแมนขึ้นมากับสิบดาบเนี่ยรู้เลย รู้เลยว่าเขาเจ็บ รู้เลยว่าเขาเสียใจนะคะ แต่ตัวคุณเองตอนนี้เริ่มคิดได้และมีภาวะที่กำลังจะวนกลับไปหาคนคนนั้นอีกครั้งหนึ่งชาวธาตุดิน เพราะมันมีไพ่หกถ้วยกับไพ่หกเหรียญขึ้นมา เกิดสภาวะที่อยากจะให้ status ให้สถานะอะไรสักอย่างกับเขาอะ เพราะว่ามันมีไพ่ High Priestess ขึ้นมาด้วยคนคนนี้มันห่างหาย มันไม่ใช่สิเขาห่างหายจากคุณนานเกินไป คุณแทบไม่รู้สถานะความเคลื่อนไหวใดๆในชีวิตเขาเลยนะ พี่เมย์มองว่าเป็นลักษณะแบบนั้น High Priestess เป็นคนที่เดาไม่ได้เป็นคนที่ไม่รู้เลยว่าคือก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้ความเคลื่อนไหวในชีวิตเขาทุกอย่างเขาอาจจะเป็นคนที่มีอะไรเขาก็บอกคุณหมดอะ แต่คุณไม่ได้อยากรู้ณเวลานั้นมาบอกทำไมไม่ได้อยากรู้แต่ณเวลาเนี้ยอยากรู้ละ อยากรู้แล้วเพราะว่ามี Empress ขึ้นตรงนั้นมีไพ่หกเหรียญไพ่หกถ้วยคุณเริ่มอยากที่จะแบบให้โอกาสคนคนนี้ให้ chance กับคนคนนี้ อยู่ดีคุณมองมุมกลับอะมันมี judgment ขึ้นมาคุณแบบ เหมือนคุณแบบเคยเพิ่งจะตาสว่างเพิ่งจะนึกขึ้นได้อะไรประมาณนี้ มันมีไพ่ฝั่งเขามี Emperor สองดาบ Justice แล้วก็ Knight of Coins ในทางตรงกันข้ามค่ะในขณะที่คุณตั้งใจจะให้สถานะกับเขาแล้วตัวเขาเอง ตัวเขาเอง หันมา หันมาแบบ จะพูดว่าไงหันมา ดูแลตัวเองมากกว่าแทนที่แทนที่เขาจะหยิบยื่นความรักให้คุณอย่างที่เคยเป็นมา เขาค่อนข้างที่จะ ที่จะเริ่ม ที่จะเริ่มโฟกัสว่าโอเคในเมื่อชชีวิตจริงๆที่เขาต้องการคือภาพสี่ไม้เท้าไพ่ครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์อะไรแบบนี้เป็นไปได้ไหมที่จะไม่ใช่คนคนนี้ เป็นไปได้ไหมคือถ้าโอเคแต่ก่อนมันจะต้องเป็นคนคนนี้เท่านั้นที่จะสร้างภาพนี้ขึ้นมาได้ใช่ไหมคะเขาก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองเป็นว่า เอาใครก็ได้ที่มันสามารถสร้างภาพนี้ได้เช่นกันและไม่ทำให้ตัวเขาเป็นสิบดาบ คุณนึกออกไหม อารมณ์ประมาณนั้นคือหาใครก็ได้ที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ Emperor เป็นคนที่ ที่มองที่ตัวเองเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เป็นศูนย์กลางแล้วแบบ คุณต้องเข้าใจเขาเพราะว่าเขาเคยเจ็บมาถูกไหมแล้วมันมีไพ่ Justice กับไพ่สองดาบขึ้นมาแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นสถานะของคนที่ตัดขาดซะทีเดียวนะถ้าคือ Justice มันขึ้นมาใบเดียวกับ Emperor พี่มั่นใจว่าเขาตัดคุณแล้วแต่พอมันมีไพ่สองดาบเนี่ยคุณยังมี chance อยู่ในกรณีที่คุณตาสว่างและอยากได้ อยากให้สถานะคนคนนั้นน่ะ อืมแต่ในขณะเดียวกันตัวเขาเองเป็นไพ่ Nine of Coins ละ เขาจะอยู่นิ่งๆอยู่กับที่แล้วเขาจะไม่มอบเหรียญนี้ให้คุณง่ายๆเหมือนที่เขาเคยให้เหมือนที่ผ่านมา มันเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะพี่เมย์มองว่าอย่างนั้นนะ ลองมาดูซิแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นยังไงเพราะเขามีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณ มันมี justice แล้วมันมีหกเหรียญขึ้นมาไพ่หกเหรียญเป็นไพ่ของคนที่ ฝ่ายฝั่งฝั่งเขาฝั่งเนี้ย อาจจะเป็นคนให้คุณมากกว่าที่คุณให้เขาไงแล้วปัจจุบันคนเนี้ยมีความรู้สึกว่าไม่แฟร์คุณให้เขาน้อยกว่าที่เขาให้คุณมันมันไม่แฟร์ รู้สึกปะพอมันไม่แฟร์มันก็เลยแบบ แทนที่จะให้แต่ความรู้สึกมันต้องเริ่มมันต้องเริ่มแบบมีความคิดมีมุมมองอะไรที่มันจับต้องได้มากขึ้นแล้วอะ เออพี่มองว่าความรักเรื่องเนี้ยมันดำเนินกันมานานพอสมควรนะ เออความรักของใครก็ไม่รู้ ชาวธาตุดินอะ ขอไพ่ ห้าใบค่ะแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินคู่นี้จะเป็นยังไงคะขอไพ่ห้าใบ ไพ่ให้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินหน่อยค่ะ กับคนคนนั้นน่ะ มีคิงถือถ้วยนะคะ สองดาบ ไนท์ถือถ้วยค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ The Sun อืมใต้สำรับเป็นไพ่สองไม้เท้านะเดี๋ยวพี่จะขอไพ่ ให้สองดาบหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟัง แป๊บหนึ่งนะ อืม ไพ่หนึ่งใบให้สองดาบหน่อยค่ะสองดาบค่ะ ขอไพ่หนึ่งใบให้สองดาบค่ะ สองดาบเพราะเป็น High Fans โอเคโอเคโอเค จะบอกว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นี้นะ พี่จะบอกว่าจริงๆแล้วอะมันเป็นกระบวนการที่มันผ่านการคิดมาแล้วล่ะ มันผ่านการคิดมาแล้วเลยอะมีไพ่สองไม้เท้าขึ้นมาคุณเลือกแล้วคนคนนี้ อยู่กันคนละถิ่นคนละที่บางคนบางคนมีเอ่อมีระยะทางเป็นอุปสรรคด้วยนะคะ อยู่กันคนละ เอ่อคนละประเทศคนละทวีปอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนไทยในต่างแดนหรือว่าเป็นชาวต่างชาติไปเลยก็มีเนาะ มีไพ่สองไม้เท้าการรอคอยอยู่ตรงนี้นะคะซึ่ง คุณคิดมาแล้วว่าว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ตอบโจทย์ชีวิตคุณได้มากที่สุด The Sun ขึ้นมาคู่กับไพ่ Empress เลยอะ มีไพ่ King ถือถ้วย มีไพ่ Knight ถือ ถ้วย อีกไม่นานชาวธาตุดินอาจจะต้องเป็นคนสื่อสารกับเขาหรืออาจจะสลับกันก็ได้ แต่พี่มองว่าชาวธาตุดินนี่แหละเป็นคนที่อยู่กับที่ไม่ได้ คุณเป็นดินมานานอะคุณอยู่กับที่มานานมันถึงเวลาที่คุณจะต้องขับเคลื่อนแล้วในเมื่อคุณมีความรู้สึกว่าอีกไม่นานคนคนนี้อาจจะกำลังเดินไปจากคุณน่ะ พี่ว่าคุณมีเซนส์แล้วคุณมีความรู้สึกคุณทิ้งคนคนนี้ไปไม่ได้ เพราะว่าไพ่สองดาบอ่ะมันมาคู่กับไพ่ High Friends คุณนึกออกไหม ทำไมถึงเป็นสองดาบ คุณกำลังลังเลอยู่ในเมื่อคนคนนี้เป็นคนนอกสายตาคุณมาก่อน แล้วปัจจุบันเนี้ยคนคนเนี้ย เมื่อคุณไปคิดไตร่ตรองให้ดีแล้วไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่ดีมากๆเลย เป็นไพ่ High Fans เป็นคนที่จริงๆแล้วสามารถที่จะ ไม่ใช่แค่โปรไฟล์ดีอย่างเดียวแต่อาจจะ เอ่อมีดีในเรื่องการ ความคิด ให้คำปรึกษาเป็นเป็น the best partner ให้คุณได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะมันเลยจะมีสภาวะของการกลับไปง้อขอคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ใครที่ส่องชาวธาตุดินอยู่ก็เตรียมเฮ่ได้นะจ๊ะ เออ เนาะ มาดูซิมาดูซิ แต่พี่เชื่อว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะแบบ ไม่เอาค่ะพี่เมย์ไม่เอาค่ะ มันเจ็บค่ะพี่ไม่เอาค่ะไม่เอาก็ไม่เอานะจ๊ะไม่เป็นไรพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็สำหรับคนที่เขารออยู่ก็ก็เฮกับเขาได้ไพ่อยากแนะนำอะไรคะให้ความรักของชาวธาตุดินค่ะกับคนคนนั้นนะคะ ไพ่ห้าใบแนะนำหน่อยจ้ะ หนึ่งไม้เท้า สิบดาบ The Lovers Justice แล้วก็ไพ่เจ็ดไม้เท้า โอเค ใต้สำรับเป็นไพ่สี่ ดาบ พี่จะบอกว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะ คือให้คุณให้คุณคีปคลามมากๆในการเข้าหาคนคนนี้ เพราะหนึ่งคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณเคยทำให้เขาเป็นสิบดาบอยู่ตรงนี้แล้วอะ คุณคิดว่าคุณจะได้รับการต้อนรับแบบ welcome ค่ะ ไม่น่าใช่มะ คุณนึกออกใช่ปะแต่คุณแบบนึกขึ้นได้แล้วว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบก่อนหน้านี้เขาเคย crazy คุณมากๆอะไรเงี้ย อาจจะเคยชอบมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้คือโอเค พยายามเริ่มต้นในสิ่งใหม่ อย่าทำให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอย เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ ใกล้จะแบบ เข้ารอบสุดท้ายเนาะ Final Round อะนะ The Lovers Justice แล้วก็มีเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาเป็นคนที่ ที่คุณ ต่อสู้แล้วพยายามที่จะปกป้องมาให้ได้ คุณมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณเสียคนคนนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นไพ่ The Empress นะคะ พี่เมย์ไม่ได้มองว่ามันเป็นไพ่บล็อกอย่างเดียวหรอกตัวเนี้ย หนึ่งคือบล็อกก็ใช่ แน่นอนว่าตอนเข้าไปแรกๆคนคนนี้เขาอาจจะยังนิ่งๆกับคุณอยู่ คุณต้องทำใจนะ เพราะว่าเขาเจ็บมามาก การนิ่งมันคือวิธีที่ดีที่สุดและรักษามารยาทที่สุดที่ทำได้ละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้สู้ต่อไปถ้าคุณมีความคิดว่าคุณจะต้อง คุณเลือกคนคนนี้แล้วอ่ะ Empress คุณเลือกแล้วใน choice ที่เป็น The Lovers คุณเลือกคนคนนี้แล้ว Empress Justice จะเอาคนนี้ไว้เป็นทางการละ อย่าท้อนะคะ ชาวธาตุดินสู้ๆ เอาคนคนนั้นกลับมาในชีวิตคุณให้ได้ ถ้าเธอคือคนที่ใช่เนาะ ถ้าเธอและเขาคือคนที่ใช่ พี่เมย์เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วค่ะกับการอ่านดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์นะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวกดที่ลูกศรสามเหลี่ยมข้างล่างนะคะ แอดไลน์มานะ อัตราค่าดูดวงอยู่ในนั้นหมดแล้ว กดเพิ่มเพื่อนนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาพี่เมย์ลงคลิปจะได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์จ้า สวัสดีค่ะ